It's so strong now.
ใช่
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ปายจะพาทุกคนนะคะ ไปเล่นเกม Bitcoin ค่ะ เป็นเกมที่ฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้เลยค่ะทุกคน ถ้าใครไม่รู้จักนะพี่ปายบอกได้เลยว่าอุ้ยตอนนี้นะเชยมากค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ปายนะคะ จะแนะวิธีการเล่นให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็เข้าไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ การเล่นเกม Bitcoin นะทุกคนก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ทุกคนนะคะ เลือกจุดนะคะ ตามที่ว่าจุดที่เราต้องการใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนรอเพียงแค่ สามสิบ วินาทีนะคะ ทีเนี้ยพอกราฟหยุดก็มาดูว่าจุดที่กราฟหยุดเนี่ยตรงกับที่เราเลือกไหม ถ้าตรงนะคะ แค่เนี้ยเราก็ชนะไปเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะกราฟการเล่น Bitcoin นะคะ ก็เป็นกราฟการตลาดที่แบบว่าตรงกับตลาดปัจจุบันเลยค่ะทุกคน แล้วก็ได้เงินง่ายมากๆด้วยนะคะ เพียงแค่ทุกคนนะคะ แอดกันเข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า ค่ะทุกคน แค่นี้นะคะ ทุกคนก็ได้เข้าไปเล่นเกม Bitcoin แล้วค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ตกเทรนด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะที่ เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กันที่ช่องไปกึ่นะคะ วันนี้นะคะพี่ปายก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูการรีวิวรถ เอฟ ซี ค่ะ เพราะว่าพี่ปายได้ประกาศไปแล้วใช่ไหมคะว่าพี่ปายเนี่ยจะทำการรีวิวรถ เอฟ ซี นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ารถ เอฟ ซี คันนี้นะคะ เป็นรถของใครโอเคค่ะพี่ปายพาไปรู้จักเจ้าของรถกันเลยดีกว่านะคะค่ะ อันนี้คือเป็นเจ้าของรถรถรถเวฟ
ใช่ครับ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อซีครับ
น้องซีนะคะน้องซีอยู่แถวไหน
ครับ อยู่ท่าน้อยครับ
อยู่ท่าน้อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ารถน้องซีเนี่ยทำอะไรกันมาบ้างนะคะ โอเค น้องซีพาไปที่รถเลย
ไปเลย
อ่า นี่ก็จะเป็นน้องปายนะคะ แล้วก็พี่นนท์นะคะ สวัสดีค่ะ ก็พามาดูรถกันเลย
รถคันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
รถคันนี้ทำอะไรมาบ้างคะ
นี่ไล่เบาไล่เบา ไล่เบา
ไหน
ไล่เบา
ไหนไหนดิ อันนี้คือไล่เบาเหรอ
ใช่ไฟเขาจะจัดเป็นระบบ
อ๋อ
ระบบดิจิตอลครับ
อ๋อ อันนี้คือไล่เบาจริงๆใช่ป่ะ
ใช่อันนี้ด้วยนี่อะไรเบา
อันนี้ไล่เบาหมดเลยนะ แล้วก็มีตรงไหนอีกบ้างอ่ะ
จานอันนี้จานร้อยยี่ห้าเจาะ
อืม
ปั๊มร้อยสิบมีน้ำทองเล็กน้อยขอบเป็นของซุปเปอร์เด็ก
ทำอะไร
หนึ่งจุดสี่ปะ
แล้วก็ได้หนึ่งจุดสี่ครับ
แป๊บหนึ่งนะพี่ ใช่ใช่หนึ่งจุดสี่แล้วก็ สายอะไรสักอย่าง
<laughs>
น่าจะน่าจะไม่ใช่สายแท้พี่
อ๋อ
ปั๊มบนปั๊มเดิม
ปั๊มเดิมอันนี้คือปั๊มเดิมใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีคลัตช์ คลัตช์เดิม
คันเดิมเดิม
ใช่ คันเกียร์ไทเท
คันอ๋อคันเกียร์ไทเท
ขาตั้งทองแท้
ขาตั้งทองแท้เลยเหรอ
ทองทองแท้ชุบชุบสนิม
อ๋อ
แล้วก็คือจะมีพวก ภาพอารยธรรมครับ
อ๋อภาพอารยธรรมต่างๆเหรอคะ
อ๋อมีเบาะ เบาะเสกเสกอะไรมันเนี่ย
บ่อเสกสิงห์ปทุม
ผมเพิ่งเคยเจอ
อ๋อ นี่อ่ะคือเอเอกลักษณ์เด่นของบ่อเสกคืออะไรอ่ะบ่อเสกสิงห์ปทุมอ่ะ
ไม่แน่ทรงน่าทรงมันสวยนะพี่ ผมว่าทรงสวย
เออมันมันก็ทรงสวยจริงๆแหละพี่ก็ว่าสวยนะ คือมันบางแล้วมันตรงมันมันมันดูเฉียวอ่ะ
แล้วก็ โช้ค เอส พี เอ็น ปรับได้ด้วย
ปรับได้
แล้วก็ท่อเฮงสุพรรณท่อยังร้อนอยู่เลย
ท่อจากไหนนะ
เฮงสุพรรณครับ
เฮงสุพรรณ
ใช่ ขอบหลังก็เหมือนกันซูเปอร์แดก
เฮงสุพรรณนี่เขาดังใช่ไหม
ใช่ทำรถแรง
อ๋อ
ใครๆก็รู้จัก วัยรุ่นป้ายเหลือง
อะไรนะวัยรุ่นอะไรนะ
วัยรุ่นป้ายเหลือง
วัยรุ่นป้ายเหลืองคืออะไรอะวัยรุ่นป้ายเหลือง
ไม่รู้เขาชอบสีเหลืองไหมเขาก็เลยเรียก
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ฝา ฝา เป็นสีส้มแล้วก็ดุมสเตอร์ด้วย
แต่คือดุมสเตอร์
อันนี้ฝั่งฝั่งนี้ดุมสเตอร์
ไปดูเราไปดูดุมสเตอร์กันนะคะ อะไรที่บอกที่นนท์คือดุมสเตอร์
อันนี้ครับ
อ๋อ
ดุมสเตอร์เวฟร้อย
ร้อย
สเตอร์เดี๋ยวให้เจ้าของบอก
นะคะ
แล้วก็ฝาดำ
อันไหนคือฝาดำ
อันนี้ครับ
อ๋อฝาดำ
สเต็ปเครื่องเจ้าของรถบอกได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เชิญเจ้าของรถหน่อยครับเจ้าของ
เชิญเจ้าของรถนะคะบอกบอกบอกสเต็ปรถทีอะ
อ่ารถ
สเต็ปรถหกหกชักห้าครับ
หกหกจากห้า
ครับ
ปกติชักทุกวันไหมครับ
ทำกับ
ไม่ทุกวันครับ
<laughs> คนละชักคนละชัก
คาบูเคเหลี่ยมครับ ปากสามสี่ปากสามสี่ครับ
อ๋อ
สองร้อยบอก สตาร์ทฟังเสียงได้ไหมคันนี้
ได้ครับ
สตาร์ทให้หน่อย
สตาร์ทสตาร์ท โอ้ ได้เลย
ให้ฟังเดินเบากัน ขอลองเบิ้ลหน่อยนะ
ได้
เบิ้ลเบาๆพอเดี๋ยวเขาด่าเอา
เบิ้ลได้ ดังเนาะ ท่อแน่นมาก
อันนี้หกหกชักห้าใช่ไหมครับ
ทำมากับช่างอะไรอะเตง
ช่างช่างน็อตครับ อยู่ที่พังเท้า
ช่างน็อต ทางพร้าวอ๋อ
ครับ
หลายหลายไอหลายบาทไหม
หมื่นสามครับ
หมื่นสามอืม ก็ถือว่าโอเคนะ
ทำหลายรอบแล้วคันนี้
ทำหลายรอบแล้ว เด่นๆเลยอะที่ทำที่ทำนี่คือทำอะไรบ้างอะ
ส่วนเยอะทำทำเครื่องครับ
ทำเครื่อง
เน้นเครื่องมากกว่า
เครื่องที่ทำอะไรมาเป็นเป็นพิเศษหกหกชักห้าเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อที่แพงสุดมีอะไรที่แพงลงมาจากจากเครื่องไหมคะ
ก็ท่อ
ท่อ
ท่อเหรอ
ท่อเราแพ้
ท่อเนี่ยเหรอเฮงสุพรรณนี่เหรอ
ใช่
ท่อนี่เท่าไหร่อ่ะ
สองพันเก้าครับ
อ๋อสองพันเก้าสองพันเก้าแล้วอันเนี้ยโช้คเท่าไหร่อ่ะ
โช้คสองพันร้อยครับ
สองพันร้อย
เบาะกี่บาท
โอ้ราคาเออเบาะ
เบาะเจ็ดร้อย
เบาะสวยนะ
ลืมถามราคาเบาะ
เออ
ชุดสี
เบาะเจ็ดร้อย
ชุดสีใหม่อะ อันนี้งาน เอ บี เอส หรือของงานทั่วไป
งานเอ บี เอส ครับ
เป็นงาน เอ บี เอส
เกือบแท้
อ๋อ ฮะ
เกือบจะแท้
เกือบจะแท้
แต่ไม่แท้
อ๋อ แล้วมีตรงไหนอีกอ่ะ
นี่บางคนจี๊ดจ๊าด
เปลี่ยนบางโคน
บางคนสีไม่เหมือน
อ๋อ
ให้ดูทรงรถนกเราสิ
น้องน้องเคยเคยแบบไปแข่งหรือไปอะไรบ้างไหม
เคยไปครับ ไปที่กม ไปบ่อย
กมไหนกมสิบแปด
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแข่งรุ่นอะไรอ่ะ
เอาไปแว้นเฉยๆครับ
ไปแว้น
อ๋อไปแว้นเฉยๆ
ครับ
อ๋อแต่ช่วงนี้ไม่ได้ไปแว้นเนาะเพราะว่าติดโคโควิดใช่ไหม
ครับโควิด
ผมนี่อยากเรียก
อันดับแรกเราว่าเราน่าจะติดโควิดกันแน่เลยน้องน้องใส่ลืมลืมใส่แมส ไม่ไม่ เดี๋ยวเจอดราม่า แต่ถือว่าพี่นนท์มองรถน้องแล้วดูเป็นไงบ้างโอเคไหม
ผมชอบทรงนี้อยู่แล้ว
อ๋อพี่นนท์ก็ชอบทรงนี้อยู่แล้ว
แว้นดิ
ทรงเวฟเวฟ อันนี้คือรถ รถมาแต่งเองคือแบบมือหนึ่งมาแต่งหรือว่ามือสองมาแต่ง
รถเป็นรถของแม่และแม่ให้มา
อ๋อ สมบัติแม่เลยนะ
ใช่ครับ
สมบัติแม่อย่าล้อเล่นนะ
แล้วสิเออ เออ <laughs> เป็นสมบัติแม่เลยแล้วแม่ใช้อะไรอ่ะ
แม่ซื้อ
อ๋อเลยให้คันนี้เรามาเนาะ ก็ได้อยู่นะ ก็
ทรงรถต่ำมาก
โหลดต่ำเหรอ
โคตรต่ำ
อ๋อ
ได้ขี่บ่อยไหมคันนี้
ไม่บ่อยส่วนมากจอด
จอดส่วนมากจอด
ส่วนมากอะไรนะ
ส่วนมากน้องเขาจอดน้องเขาไม่ค่อยได้ขี่
อ๋อ ไม่ค่อยได้ไปไหนเหรอ
แต่คลัตช์นี่เป็นของอะไรอ่ะ
พัดโซนิก
คาโซนิก
ตรงไหน
เนี่ยพี่ข้างในมันอยู่ข้างใน
อ๋อ
อันนี้ใส่คลัตช์มือมา
ครับเป็นของโซนิก
คาโซนิก เครื่องหกจุดห้า คาร์โบเคเหลี่ยมสามสี่ใช่ไหมปากสามสี่ใช่ไหม
อืม
อันนี้อันนี้ปากอะไร อันนี้ปากตอแหลนะ
<laughs> บอกเราเราว่าเราจะเจอกันตั้งแต่บ่ายสามแล้วนะ
ใช่ รอเติมน้ำมันอ่ะ
เออ
รอเติมน้ำมันเป็นชั่วโมง
บ้านแล้วก็ว่าบ้านอยู่แค่นี้ทำไมไกลจังวะโอเค
เจอเอ็น จี โอ ด้วย
แล้วเป็นงาน เอ็น จี โอ นี่ที่ไหนอ่ะ
เนี่ย เอ็น จี โอ งานที่เขาจัดงานใหญ่ๆอ่ะ
สงขลาปะ
เขาจัดทุกสนามเลยพี่ เอ็น จีโอ
อ๋อ
มันเป็นเครือข่ายใหญ่อ่ะ
อ๋อ
ทุกสนามก็คือจะจัดงานใหญ่ๆ
นี่คือแบบว่าเวลางานมีการงานกมสิบแปดเราไปทุกรอบเลยไหม
ไปรอบ
โอ้โห
เนี่ย
ขับขับไปเองเลยใช่ไหม
อันนี้ช่างน็อต
อันนี้อันนี้ช่างมา
ยอดเลย
ช่างที่ทำรถ น็อตนครศรี
อ๋อช่าง นครศรี นี่ก็ขับไปทำที่นครศรีเลย
ไม่ที่ขนอมนี่แหละครับแต่อยู่ที่ทางเท้า
อ๋อ อ๋อเขาใช้ชื่อจังหวัด
คร่าวๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวมีคันนู้นอีก
อ่า ก็คันนี้นะคะก็จะเป็นรถของน้องเลยนะ
น้องอะไรนะ ซีซีโกซีครับ
ฮะ
โกซีใช่ไหม
ชื่อน้องโกซีเหรอ
ใช่
อ๋อ เป็นรถของน้องโกซีนะคะ คันนี้นะคะ ก็เจ้าของรถเขาจะเป็นคนขี้อายนะคะ เขาจะไม่ค่อยกล้าพูดสักเท่าไหร่ อ่า นี่นะคะก็
พูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่รักหมดใจ
เนี่ย <laughs> ก็ขอจบการรีวิวรถของน้องโกซีเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอ่อไปดูรถคันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ ก็ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ พี่ปายก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ปายด้วย เอฟ ซี คนไหนนะคะ สนใจอยากจะให้รีวิวรถนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ไม่ได้มาเสียเปล่านะคะ รีวิวรถเนี่ยพี่ปายก็จะให้สติกเกอร์นะคะ ของพี่เบลไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน บ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.